คะ สองร้อยห้าสิบ บวกสองร้อยห้าสิบบวกหนึ่งร้อย บวกเก้าสิบบวกสิบเท่ากับเท่าไหร่ ที่ที่เช็คเมื่อกี้อยู่ไหน ที่อยู่ไหน ต่อไปข้อห้านะคะ หนึ่งร้อยหกสิบบวกสี่สิบ บวกสองร้อยบวกยี่สิบบวกหนึ่งนะคะเท่ากับเท่าไหร่ ยังไงคะเรียบร้อยแล้วอย่าลืมขีดเส้นใต้นะคะนักเรียน เรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะลูก เอามาตรวจกันเลยนะคะนักเรียน มาดูเฉลยกันเลย ข้อที่หนึ่งค่ะ เท่าไหร่คะ สองร้อยยี่สิบ นะคะหนึ่งร้อยบวกอ้าวห้าสิบบวกห้าสิบก็ได้หนึ่งร้อย รวมกันเป็นสองร้อย สองร้อยบวกยี่สิบก็เป็นสองร้อยยี่สิบ ต่อไปข้อสองค่ะ เท่าไหร่คะ เท่าไหร่คะลูก ห้าร้อยแปดสิบใช่ไหมคะ สองร้อยบวกสองร้อยเป็นสี่ร้อย สี่ร้อยบวกหนึ่งร้อยเป็นห้าร้อยบวกแปดสิบเป็นห้าร้อยแปดสิบต่อไปข้อสาม ห้าร้อยห้าสิบนะคะ สามร้อยบวกหนึ่งร้อยก็ได้เท่ากับสี่ร้อย เจ็ดสิบบวกสามสิบก็เป็นหนึ่งร้อยใช่ไหมลูก สี่ร้อยบวกหนึ่งร้อยก็เป็นห้าร้อย ห้าร้อยบวกห้าสิบก็เป็นห้าร้อยห้าสิบ ข้อสี่ค่ะ เจ็ดร้อย สองร้อยห้าสิบบวกสองร้อยห้าสิบก็เป็นห้าร้อย ใช่ไหมคะห้าร้อยบวกหนึ่งร้อยเป็นหกร้อย เก้าสิบบวกสิบก็เป็นหนึ่งร้อยไปบวกกับอีกหกร้อยก็เป็นเจ็ดร้อย ข้อห้า สี่ร้อยยี่สิบเอ็ดนะคะ หนึ่งร้อยหกสิบบวกสี่สิบก็เป็นสองร้อย สองร้อยบวกสองร้อยเป็นสี่ร้อย นะคะ บวกยี่สิบบวกอีกหนึ่งก็เป็นสี่ร้อยยี่สิบเอ็ดอ้าวนับคะแนนมานักเรียน ใครถูกหมดเลย ได้ไปกี่ดวงคะ อ่าได้ดาวไป ห้า ดวงนะคะนักเรียนอ่ะวันนี้เรามาดูกันต่อ นะคะนักเรียน ค่ะ วันนี้เรามาเรียนเรื่องอะไร บทที่ห้านะคะ เกี่ยวกับเรื่อง เรื่องอะไรคะ เราอยากทราบว่าสิ่งของเนี่ย มีน้ำหนักเท่าไหร่เราก็ต้องไปทำไมคะนักเรียนทำการอะไร ต้องไปทำการ อ้าวเก่งมากชนิตาภาบอกว่าถ้าอยากทราบว่าสิ่งของเนี่ยมีน้ำหนักเท่าไหร่ก็ต้องไปทำการอะไร อ้าวการชั่ง วันนี้เราก็จะมาเรียนกันในเรื่องการ ชั่งนั่นเองนะคะนักเรียน วันนี้มาดูกันเลยนะคะเรื่องเครื่องชั่งนะคะเรื่องเครื่องชั่ง เอาใครทราบตรงนี้ใครทราบ เรียกว่าเครื่องชั่งอะไร อ่าเนี้ยเรียกว่าอะไร เครื่องชั่งอะไรคะนักเรียน ตอบถูกไหมคะเรียกว่าชั่งอะไร อ๋ออ่ะไปดูกันในสไลด์ต่อค่ะ อาจารย์หน้าตาได้แล้วนะ อ่ะมาดูอันแรกเลยเดี๋ยวดูซิว่าภาพไหนที่ตรงกับ ที่นักเรียนเห็นของจริงอันนี้ ไปตรงกับอันไหนนะ นะคะมาดูหน้าตาเครื่องชั่งกัน อันนี้ใช่หรือเปล่าที่มองเห็นเมื่อกี้นี่ของจริงใช่ไหมไม่ใช่เลยอ่ะเดี๋ยวบอกคุณครูนะว่ารูปไหนนะที่เป็นเนี่ย เป็นหน้าตาของอันนี้เครื่องชั่งที่นักเรียนบอกคุณครูเมื่อกี้เนี่ยของจริงเลย อันนี้ไม่ใช่ใช่ไหมคะอ่าอันนี้ที่ไม่ตรงกับที่นักเรียนเห็นเมื่อกี้นะ อันนี้เป็นเครื่องชั่งสองแขน นะคะนักเรียน เห็นตามไหนคะเครื่องชั่งสองแขนนี้ ตามที่ไหนคะ นักเรียนเคยเห็นไหมเครื่องชั่งสองแขนเนี่ย ตามร้านอะไร ร้านอะไรคะขายยามีไหม อ้าวนะคะเครื่องชั่งสองแขนตรงนี้ อันนี้เป็นเครื่องชั่งอะไร เครื่องชั่งน้ำหนักตัว นะคะใครไม่เคยชั่งน้ำหนักตัวเองเลย มีไหม ไม่มีเลยใช่ไหมคะทุกเดือนคุณครูเขาจะให้ชั่งน้ำหนักใช่ไหมคะเพราะแล้วก็วัดส่วนสูงเพื่อดูการเจริญเติบโตของ นักเรียนใช่ไหมครับไตเติ้ล นะ นะคะเครื่องชั่งน้ำหนักตัว เดี๋ยวบอกด้วยนะว่าภาพไหนที่ตรงกับที่นักเรียนเห็น จากของจริงที่ในห้องเรียนที่คุณครูนำมาให้นักเรียนดู เดี๋ยวแล้วเดี๋ยวแล้ว นะคะ อ้าว ภาพไหนแล้วคะ ภาพนี้หรือเปล่าเมื่อกี้นักเรียนบอกว่าสองภาพไม่ใช่ภาพนี้ใช่ไหมคะใครว่าใช่